เป็นความภาคภ tamam in cool ูมิใจยิ่งใหญ่ไกลเกินฝันเป็นดั่งของรางวัลของการทุ่มเทกายใจเกียรติคุณศักดิ์ศรีสดุดีนัครบผู้ยิ่งใหญ่เลือทางสว่างสดใสมั่นหมายสร้างบารมีผ่านสึ่ บทฝึกชีวิตทุ่มอุทิศกายใจพรีให้ศีลธละทำความดีปกป้องภัยเป็นนักปราชศาสนายอดเนื้อหน้นาสว่างสวยชาวพุทธน้อมใจถวายมุทิ่ตาเหล่านักรบแห่งกองทัพ สนาสู้ยืนยันมั่นคงทำรงด้วยใจศรัทธาปรารถนามุ่งไปที่สุดแห่งทรรประกะาศคำกึดกองฟ้าดินตราชีวิตสิ้นลมหายใจ การ่วยห,หัวใจพระเทราผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพธรรม